เพื่อนจ้าวันนี้แอลนะคะ อยู่หลังสวนสวนหลังบ้านแอลจ้าบ่ได้ไปงานแต่ว่าฝนตกฝนลิ่นนะคะ แต่ว่าก็อยากจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนเนาะเก็บเชอรี่ในสวนบ้านแอลจ้า <laughs> บ่ทันได้มีใครเผามาเบิ่งว่าเป็นหยังได้เอาถ่ายคลิปอัดคลิปไปไปเลยเนาะเห็นว่าค่ะเชอรี่สวยๆแอลก็บ่รู้นะว่าอ่าอ่าอ่าเน็ตของแอลมันถึงบ่หรือว่ามัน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 ขาดมันล่มบ่เนาะจ้าเนาะเดี๋ยวแอลเก็บไปหลายเลยเด้ มีคนเข้ามาไปแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ แสบแสบแสบ สวัสดีครับ พี่แอลสวัสดีจ้าน้องแพมกินเชอรี่กัน อืม เฮ็ดอีหยังเนาะพี่กำลังเก็บเชอรี่หลังสวนหลังบ้านจ้า ฝนตกสวัสดีค่ะคุณเอ็มนะคะ คุณเอ็มเนาะเอ็มบอสวัสดีค่ะพี่แอลสวัสดีน้องเอ็มเนาะ เน็ตชัดบอสวัสดีค่ะพี่น้ำผึ้งสวัสดีจ้าน้องแอลนะคะ พี่น้ำผึ้งสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะคุณมะลิสวัสดีค่ะเนาะปาล์มโอ้น้องปาล์มพี่ทำไมพูดผิด ขอโทษขออภัย <laughs> สวัสดีค่ะ มื้อนี้ทั้งวันแอลฝนลิ้นแอลบ่ได้ไปเฮ็ดงาน แต่ว่าแอลก็อยากจะพาเพื่อนๆมาเบิ่งเนาะ อ่าต้นเชอรี่ของแอลต้นน้อยๆนี่แหละเดี๋ยวๆๆๆแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> แป๊บหนึ่งอ่าเน็ตของแอลนั่นบ่ เน็ตของแอลชัดบ่คะชัดบ่ เนี่ยเชอรี่ต้นน้อยๆนี่แหละแอลจะเก็บไปกินเนาะแต่ว่ากับบ่รู้คือกันว่าจะเก็บได้หมดบ่ <laughs> ไลฟ์สดไปก่อนเนี่ยหลายๆเลยเดี๋ยว ถ้าแอลบ่ได้ตอบคอมเมนต์บ่ได้อ่านคอมเมนต์ก็อย่าว่ากันเนาะจ้าเนาะ นี่มือหนึ่งก็ถือ มือหนึ่งก็ถือ มือถือ อีกมือหนึ่งก็ถือนี่แหละจ้า สดๆเลยจากสวนบ้านแอลเนาะ อ่า น้องปาล์มบ่เป็นหยังครับอีอีอากาศทางพูนหนาวบ่ครับ อากาศทางนี้บ่หนาวจ้าอากาศลิ่นนะคะบ่ฮ้อนบ่หนาวนะคะ สวัสดีค่ะแม่แม่ทัดกับน้องเนยคนสวยเนาะขอเป็นเพื่อนด้วยคนค่ะ ยินดีค่ะ ยินดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเมืองเกินร้อยค่ะ คุณแจ๊บแจ๊บเองนะคะ สวัสดีค่ะเชเอม สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเชเอมเนาะอร่อยไหมจ้าน้องแอลอร่อยค่ะพี่ <laughs> แซ่บเด้หวานเด้ หวานอยู่เด้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอลตรง <laughs> แอลตรงนี้ก่อน แอลต้องใส่สมาธินะแอปไอ้หลากหลายเลย นี่นี่นี่เห็นว่าเมื่อน เชอรี่อ้าลูกแม่ อ่า นี่เลย หักกิ่งโหลดแอลว่า หักกิ่งโหลดเนาะโอ้ยฝนตกฝนตกฝนลิ้น หักซะจังใดแอลก็ต้องเก็บมันอยู่แล้วล่ะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะคุณแจ๊ดเนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยขอโทษหลายๆจ้าตะกี้มีคนเข้าเขาเนาะ อยู่ทุกคนบ่นี่ตาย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  อิจฉาจังเลยกินสดๆจากต้นจ้าอร่อยค่ะพี่ ฝนตก Willkommen im Live-Chat, bitte achten Sie den Schutz deiner Privatsphäre โอเคค่ะ เห็นเอาบ่อืม เดี๋ยวเอา อืม ขอลูกหนึ่ง <laughs> ได้เลยได้เลย ได้เลยลูกหนึ่งได้เลยจ้า ติดตามที่ เดี๋ยวนะคะไทยเอาอ่านบ่ทันเนาะฝนตกทั้งวันแอลนี่ ฝนตกฝนลิ้นนะคะ ขอลูกหนึ่งค่ะได้เลยค่ะแม่นัดเนาะติดตามพี่มานานแล้วหนาวไหมตอนนี้กี่โมงตอนนี้บ้านพี่แอลกี่โมงล่ะ เฮ้ยแอลบ่ได้ใส่นาฬิกาสะพร้อม แต่บ่ายโมงกว่านี่แหละจ้าทางบ้านแอลนะคะ สวัสดีค่ะแอลพี่จุ๋มนะ แอลไม่ได้เจอพี่จุ๋มตั้งนานแล้ว บอกถามน้องว่าพี่จุ๋มติดต่อมาไหมพี่จุ๋มก็หายไปเลยไม่อ่านไลน์เลยเนาะ พี่จุ๋มสบายดีนะคะคิดถึงพี่จุ๋มมากเลย อ่ะสนามสนามสวยบ้านก็สวยค่ะน้องที่บ้านพี่ยังไม่สุกสุกสวยโอ้ของของแอลก็เริ่มเพิ่งจะสุกนะคะพี่นี่เลย เนาะ ก็เลยจะเก็บก่อนที่นกมันจะมากินน่ะนะคะ อ่าสวัสดีค่ะน้องแอลเชอรี่เยอะเลยสวัสดีค่ะพี่ พี่สุรีนะคะ เพื่อนบ้านแอลเฮ็ดงาน สวัสดีค่ะคุณมารีสีทองอีฉาจังได้กินสดๆโอ้พ่อต้องอีฉาเราจะได้เอากิน ทางคนไทยได้กินทุเรียนทางนี้ได้กินเชอรี่จ้าเพื่อนแอลได้กินเชอรี่ก็ดีใจแล้วทุเรียนเราได้กินเปรี้ยวหรือหวานคะหวานค่ะพี่แจ๊ดนะคะหวาน อืม อืม หวาน <laughs> เนี่ยเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ มื้อนี้แอลคงจะบ่ได้เก็บแล้ว อร่อยอร่อยกันเลยจ้ามันหวานเนาะ บ่ได้เข้าป่าเดี๋ยว มื้อนี้ฝนตกฝนลิ้นเนาะจ้าเนาะอืมอีก สองสาม มื้อเฮ็ดทางบ้านได้ออกสุดยอดเลย กินก่อนนกไม่ไม่ไม่พี่ ถ้าแอลไม่เก็บตอนนี้แอลก็ไม่ได้กินจ้ะพี่น้ำผึ้งถ้าไม่ได้เก็บตอนนี้แอลก็ไม่ได้กินเลยนะคะตอนนี้ที่ไทยหกโมงแลงแล้วจ้าพี่อ๋อโอเคจ้าอยู่นี่ อยู่เมืองไทยหกโมงแลงอยู่นี่กันแล้วเล่าเดี๋ยวนะแป๊บ แอลต้อง หกโมงแลงบ่ายสี่บ่ายสามโมงโอเคทางบ้านแอลบ่ายสี่โมงเนาะเหมือนบ่ ทางบ้านแอลบ่ายสี่โมงเหมือนบ่แล้วแอลต้องต้องเบิ่งนาฬิกาก่อนก่อนที่แอลจะเอาผิดพลาดยังออกไปนะจ๊ะเนาะอ้าวไม่ใช่ ทางบ้านแอลกันแล้วเล่าบ่ายโมงนะคะอีกห้านาทีอีกสิบนาทีบ่ายโมงเนาะ บ่ทางบ้านอีกแล้วอีกสิบนาทีบ่ายโมงนะคะ อืม ฝนตกฝนตก แบบ แป๊บนึง อยู่แล้ว โอ้ย ก็ตาหนึ่งเลยแหละ เดี๋ยว เบ้าตาคนเดี๋ยวมันเป็นเป็นหวัดนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวแอลขออ่านคอมเมนต์นะคะ บรรยากาศดีมากมากเลยจ้าน้องสาวใช่แล้วสวัสดีค่ะพี่กรกฎเนาะกชกร <laughs> อ่าพี่จมคิดถึงเหมือนเดิมจ้าว่าจะไปหาแม่หวาโอ้ย พรุ่งนี้แม่ทำบุญบ้านพี่จุ๋ม พรุ่งนี้แม่ทำบุญบ้าน ก็เลยไม่ได้บอกบุญพี่จุ๋มเพราะว่ายังไงเนาะก็เลยนั่นแหละพรุ่งนี้แม่ก็อยู่บ้านทำบุญบ้านจ้ะนะคะพี่ รัตทันรัตนาพรใช่ไหมคะสวัสดีค่ะอากาศดีจังเลยอากาศโอ้ยพี่ ฝนตกฝนลิ่นจ้ามื้อนี้ ทำไมทำไมทำงานเสร็จไวจังวันนี้แอลไม่ได้ทำงานเพราะว่าฝนมันตก ฝนมันตกฝนมันลิ่นแอลเลยบ่ได้ไปเฮ็ดงานจ้ามื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ดงานบ้านและงานสวนเจ้าของนะคะก็เลยว่างๆก็เลยว่าโอ้ พอดีอากาศมันดีจักหน่อยฝนลิ่นจักหน่อย <laughs> เพื่อนเน็ตมีเนาะแอลก็เลยอ่าเก็บไลฟ์สดเชอรี่จ้าเพื่อน อ่ะ อืม สดๆเลยนะจ๊ะ เพียงได้พักกินข้าวแรงหรือบ่ แอลมีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะแอลต้องขออนุญาตอ่านนำเนาะจ้า อ่า กินก่อนนกไม่ได้กินก่อนนกอิจฉาเลยกินสดๆค่ะโอ้ยขอบคุณหลายๆเขามาหาแอลนี่เขามาติดตามจะทักทายแอลน้องคแมดอยคแมดอยชาแนลสวัสดีค่ะพี่แอล อุ้มมาเติมกำลังใจให้จ้าสวัสดีค่ะน้องอุ้มเนาะขอบคุณหลายๆจ้าน้องอุ้มเพลงไหนเนาะทางนั้นน่ะ ฝนตกฝนลิ้นมาเนาะจ้า ฮะนะพี่น้ำผึ้งนะคะอ๋อหรือนึกว่าออกไปทำงานข้างนอกวันนี้ว่าจะออก ฝนมันตกก็เลยโทรไปบอกลูกค้าเลื่อนนะคะพรุ่งนี้ก็ไปทำงานให้ลูกค้าอีกเหมือนเดิมมาแหละ แต่แอลไม่รู้นะว่าถ้าแอลจะลงไปสวนผักของแอลเนี่ยแอลว่าจะเก็บโคลาบี้มากินอยู่นะเพื่อนๆแต่เนี่ยแหละก็นิดๆหน่อยๆเชอรี่เนาะ ต้นกล้วยก็ออกพริกก็ออกเริ่มออกแล้วกุหลาบก็ออกแล้ว <laughs> เนี่ยอากาศนะคะอุ้ยเดี๋ยวแอลจะพาไปเก็บเห็ดเด้อนี่แต่ว่าแอลอยากจะไลฟ์สดตอนเก็บเห็ดให้เบิ่งอยู่เด้เพื่อนๆแต่ว่า เน็ตโทรศัพท์ของแอลมันกากมากเลย เรียกพี่ผิดอีกแล้วพี่เครือวันพี่ติ๋มจานนั่นเลยว่าแล้ว <laughs> ขอโทษโอ้ยพี่ติ๋มพี่เครือวันจ้าขอโทษหลายๆสมมากันหน่อยเนาะ ที่บ้านพี่ก็ต้องรีบเก็บเหมือนกันเพราะไม่อย่างนั้นนกกินใช่พี่นกกินเสียดายมากเลย เนาะหนูก็แอลก็ไม่เก็บหมดหรอกแต่แอลก็จะเก็บพอที่จะกินนั่นแหละถ้ากินไม่ทันก็ปล่อยนกกินเนาะแบ่งกันกิน <laughs> สวัสดีพี่ๆทุกคนจ้าน้องอุ้มสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะพี่น้ำผึ้งพี่ดูคลิปสาวน้องแอลแล้วนางนางดี ดีจังเลยค่ะเดี๋ยวนะคะพี่ดูคลิปสวนน้องแอลแล้วนางนางดีจังเลยโอเค อ๋อค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่น้ำผึ้งช่วงนี้ก็ กุหลาบช่วงกุหลาบออกเนาะช่วงกุหลาบน้องออกมากๆเลย รู้สึกว่าจะพี่ออนพี่ออนนะคะสวัสดีจากน้องแอลบ้านพี่พึ่ง ฝนพึ่ง พึ่งบอตกมาสองมือนะพี่ออนนะคะ ผักผักพี่เกือบตายฝนตกซุมือเอาเหรอ เออถ้าฝนตกทุกมืออากาศมันชื้นมันมันแฉะเนาะจ้าเนาะฝนเอ่อเอ่อผักมันก็จะเปื่อยจะเน่าเนาะ ทางบ้านแอลก็บ่รู้คือกันมื้อนี้ก็ตกนะคะเมื่อคืนก็ตกเนาะจนว่าแอลต้องต้องบอกเอ่อชัดไหมชัดไหมสัญญาณชัดไหมคะสัญญาณชัดไหม สัญญาณชัดไหมเอ่ย เนาะโอ้ย สันดอกว่า ผู้ใดกินข้าวแลงก็อีหยังแน่บอกแอลมันนะนี่ผู้ใดกินข้าวแลงก็อีหยัง สวน สวนผักค่ะ งามดีจังเลยพี่คิมเพชรอ๋อไม่เป็นไรค่ะพี่น้ำผึ้งถ้าพี่น้ำผึ้งเขียนมาแบบไหนแอลก็อ่านแบบนั้นแหละไป น้องอุ้มวันนี้เอาช่องจริงมาเฝ้าจ้าพี่ปกติเอาช่องแฟนไปตามอ๋อจ้าขอบคุณขอบคุณจ้าเดี๋ยวพี่ก็จะไปหาน้องอุ้มเด้อ เดี๋ยวใครไม่รู้จักน้องอุ้มก็ไปหาน้องอุ้มนะคะน้องอุ้มคนสวยคนน่ารักเนาะ ทุกคนเลย <laughs> เด้อบัดนี้นี่ นี่แหละนี่แหละแซ่บๆ กินหมดก้อนหนึ่งคุณ เนาะ ต้นกล้วยแอลมันจะตายเพราะตายแหละแล้วคุณเอ้ย พี่ทานข้าวเที่ยงพลาดเนื้อมะเขือเปราะมามาค่ะ โอ้ยพลาดเนื้อมะเขือเปราะเป็นจะแซ่บเนาะบาทที่นี่ข้าวเหนียวห่อนๆเด้อแซ่บๆพี่ดูอะไรอยู่กับน้องแอลมาพี่จะรีบเข้าไปดูเลยจ้ะอ๋อค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่พี่ติ๋มเนาะพี่ติ๋มนี่โอ้โหสุดยอดเลยติดตามแอลมาตลอดให้กำลังใจมาตลอดนะคะพี่ขอบคุณหลายๆค่ะพี่ติ๋มนะคะ นี่เลยพี่ติ๋มก็ขอบคุณพี่ติ๋มสบายดีเนาะพี่ติ๋มทุกคนเลยสบายดี กินข้าวแลงพี่กินไอ้นี่เนาะพี่เล็กเล็กกี้ใช่ไหมคะเล็กกี้เลิฟ ชัดมากค่ะพี่แอลตอนนี้เล็กกินส้มตำดูคลิปพี่แอลจากอังกฤษค่ะว้าย กินส้มตำ บอกอีกแล้วแอลก็อยากจะกินข้าวอีกแล้วบาดที่นี่ หรือว่าแอลจะไปเก็บหัวโคลาบี เก็บหัวโคลาบีมาตำเนาะ เออเก็บหัวโคลาบีมาตำแทนตำบักหุ่งกินกับข้าวปุ้นแซ่บๆผักสดๆแอลก็ว่ามันโอเคอยู่นะ อืม น้ำลายไหล ชัดมากค่ะพี่แอลตอนนี้เล็กกินส้มตำโอ้ยอิ่มอร่อยทุกคำจ้าน้องเล็กสบายดีจ้าน้องสาวเนาะสบายดีเนาะคะโอ้ยดีใจที่เพื่อนๆทุกคนสบายดีก็ดีใจจ้าเพื่อน เนาะแอลก็สบายดีจ้ะแอลก็สบายดีทางคุณก็ สามมือดีสี่มือดีสามมือดีสี่มือไข่แหละก็เบิ่งเบิ่งกันไปบ่มีปัญหาอีหยังจ้าเนาะ เฒ่าแล้วก็มีคนหลายๆคนถามแอลมาว่า อืมเพื่อนบ้านมันเฮ็ด มันเฮ็ดงานกับรถแทรกเตอร์ เสียงดัง เสียงดัง อ่า อ่าค่ะเดี๋ยวสบายดีจ้าน้องพี่ติ๋มสบายดีพี่แอลถ้ามันขึ้นในป่าถ้ามันขึ้นในป่าเราไปเก็บเลยได้ใช่ไหมพี่เชอรี่ลูกขาวๆใหญ่ๆลูกเชอรี่ได้ค่ะได้ได้ถ้าถ้าถ้ากินนะเชอรี่เชอรี่มันมันมันกินได้อยู่เด้ เชอรี่ป่าใช่ไหมคะน้องเล็ก เชอรี่ป่ากินได้ค่ะขอบคุณน้องแอลใน ขอบคุณน้องแอลในคำแนะนำหลาย ๆ อย่างนะคะ ทางหลังไมค์รบกวนน้องแอลตลอดเลยโอ้ยไม่เป็นไรค่ะพี่ ถ้าแอลตอบได้แอลก็จะตอบนะ ถ้าแอลตอบไม่ได้แอลก็จะตอบว่าเดี๋ยวแอลขอเวลาขอศึกษาข้อมูลก่อนนะคะว่าเป็นอย่างจ้าถ้าผู้ใดมีปัญหาอีหยังเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องเฮ็ดหรือว่าเรื่องผักเรื่องอีหยังนะคะ ถ้าแอลสามารถตอบได้ก็จะไปตอบเนาะ เขาไปหาแอลได้ในเพจสาวเมืองเกินร้อย Monthira นะคะ เพราะว่าอยู่ในอ่า YouTube นี่มันตอบกันบ่ได้เนาะถ้าผู้ใดมี Facebook นะคะก็เข้าไปหาแอลได้แอลลี่แอลลี่นะคะ หรือว่าอ่าเข้าไปในเพจสาวเมืองเกินร้อย Monthira เนาะจ้าเนาะโอ้ยหมดสภาพลูกหมาตกน้ำเลยแอล <laughs> จังลูกหมาตกน้ำเลยเนาะลูกหมูตกน้ำ <laughs> อ่าพี่ เอ่อพี่สีสีหนุ่ยใช่ไหมคะขอชอบน้องน้องชอบสวนหน้าบ้านพี่มากเลยโอ้ถ้าพี่อ่านอ่านบ่บ่ซื้อบ่ถือขอโทษนะพี่น้ำพึ่งไม่ได้ไลฟ์สดคุยกันนานคิดถึงจ้าพี่หนูก็อยากหนูก็อยากจะมาไลฟ์สดอยู่แต่หนูไม่รู้ว่าหนูจะมาพูดอะไร ก็คิดถึงพี่ๆทุกคนทุกคนเลยนะพี่ๆเออ มอหนุ่มไลาย ก็คิดถึงพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนจ้าแต่ว่าแอลก็บ่รู้เนาะว่าแอลจะมาเว้าอิหยังสู่ฟังแหน่เพราะว่ามื้อๆแอลก็ไปเฮ็ดงานก็มีแต่งานสวนงานบ้านก็บ่มีหยังอย่างอื่นเนาะคลิปนี้ก็มีแต่คลิปช่องของแอลมีแต่คลิปทำงาน นะคะอ๋ออ๋อเดี๋ยวน้องตามไปจ้าพี่แอลจ้าน้องน้องอุ้มเนาะถ้ามีอะไรน้องอุ้มก็เข้าไปหาพี่ในเพจสาวเมืองเกินร้อย Monthira ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวส่งรูปส่งอะไรส่งข้อความไปหากันได้เนาะถ้าถ้าถ้าพี่ตอบได้พี่ก็จะตอบถ้าพี่ตอบไม่ได้เดี๋ยวต้องขอเวลาเข้าไปศึกษาข้อมูลอีกทีนะคะ อ่า อ๋อพี่สีนวลอ๋อ สีนวลค่ะขอโทษขอ ขอโทษหลายๆขอโทษหลายๆจ้าโอ้ยเนาะ เฮ้ยบ่รู้ พี่เพื่อนจ้านี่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 อ่าจะมีหลายๆคนถามแอลมาว่านะคะว่ากุหลาบของแอลที่ตอนไว้อะที่ปักชำไว้แล้วมันออกดอกออกไปไปอันนี้ออกแล้วจ้าเพื่อนๆมันจะเป็นสีชมพูอองตองนะคะเอ่อกุหลาบบางต้นเนาะกุหลาบบางต้นมันก็จะเป็นเพลี้ยกุหลาบบางต้นก็ก็บ่เป็นเพลี้ยมันก็จะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของกุหลาบนะคะไม่ไม่ทุกสายพันธุ์เนาะบางบางต้นนะคะบางต้นบางสายบางชนิด มันก็จะมีพวกเพลี้ยเกิดนะคะบ่ต้องไปตื่นเต้นหยังมากมายจ้ะถ้าผู้ใดอยู่เมืองเมืองนอกจังซี่นะคะ ถ้าผู้ใดอยู่เยอรมันจังซี่แอลก็ขอจะแนะนำว่าเอ่อใบตำแยฝรั่งเอาไปแช่น้ำไว้จัก อาทิตย์หนึ่งนะคะแล้วก็เอาไป อ่าหมักอาทิตย์หนึ่งนะคะกลิ่นมันจะเหม็นจักหน่อยแต่ก็บ่เป็นหยังนะคะแล้วก็เอามาผสมกับน้ำหนึ่งต่อหนึ่งนะคะแล้วก็เอามารดหรือเอามาฉีดใส่ดอกกุหลาบได้จ้ะเพื่อนๆฆ่าเชื้อฆ่าเพลี้ยเนาะให้กับกุหลาบนะคะก็แอลก็บ่ทันได้เฮ็ดคลิปลงดอกจ้ะแอลเป็นคนเว้าบ่เป็นเว้าบ่เก่งนะคะ พี่ติ๋มที่สมุทรปราการฝนกำลังจะตกจ้าน้องแอลโอ้ของหนูรินตั้งแต่เช้าเมื่อวานฝนก็รินฝนก็ตกเดี๋ยวแอลคิดว่า ก็คงจะ ใกล้เวลาหาเห็ดแล้ว ตอนทำคลิปใหม่ๆพี่แอลมีท้อบ้างไหมคะพี่แอลท้อมากพี่แอลแบบว่าไงล่ะ คือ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 แอลอะคือแอลอะ คำว่าท้อแอลบ่ คือคือตอนแรกอะตอนที่แอลเฮ็ดคลิปอะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด YouTube ของ YouTube ใหม่ๆอะนะคะเออเดี๋ยวพูดเป็นพูดไทยเนาะ ตอนนั้นที่แอลทำ YouTube ใหม่ๆแอลไม่คิดว่าแอลจะเปิดสร้างรายได้นะ ถ้าไม่มีใครเข้ามาแนะนำว่าเปิดสร้างรายได้สิ ตอนแรกทำคลิปอะลงอะก็ไม่นึกว่าจะมีคนติดตามก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาดูเข้ามาทักทายก็ไม่ได้คิดว่าเออจะทำแบบจริงๆจังๆอะนะคะไอ้คำว่าท้อของพี่คือ ถ้าเพราะว่าเอ่อตั้งแต่ต้นเลยพี่ไม่ได้คิดว่าเออพี่จะทำ YouTube เพื่อที่จะหารายได้ไงคือทำลงเก็บเก็บทำถ่ายก็เก็บไว้ดูอย่างเงี้ยแต่พอ มันได้รายได้จริงๆมันก็โอเคท้อไหมก็บอกว่าเออ <sighs> มันมันคิดแบบแบบคนละแบบอะค่ะจะท้อไหมก็ท้อท้อที่ว่าเออบางวันไม่มีคลิปมาให้มาให้เพื่อนๆดูก็เลยว่าเออวันนี้จะทำอะไรวะวันนี้จะจะลงคลิปอะไรให้เพื่อนๆดูอยากให้เพื่อนๆมีความสุขถ้าเราหายไปอย่างเงี้ยเขาจะคิดถึงเราหรือเปล่าที่ว่าท้อนี่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตอนแรกพี่แบบว่าเปิดไม่เปิดสร้างรายได้นะตอนตอนทำคลิปลง YouTube ใหม่ๆ แอลบ่ได้เปิดสร้างรายได้นะแอลก็สมัครไปจั่งซั้นจนจนจนเอ่อจนมีคนมาแนะนำว่าทำไมไม่เปิดสร้างรายได้แอลจึงเฮ็ดนะคะถ้าได้ก็โอเคถ้าบ่ได้บ่เป็นหยังจ้าแอลก็เฮ็ดมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ขอบคุณเป็นพี่เป็นเพื่อนทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจนะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆคนไหนนะคะที่เพิ่งทำนะคะที่เพิ่งทำ YouTube เพื่อที่จะเปิดสร้างรายได้นะคะ อย่าเพิ่งท้อทำไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะบ่ต้องท้อ เปิดได้ยามใดก็ยามนั้นจ้ะเพื่อนๆบ่ต้องไปท้อนะคะทำไปขอให้เป็นความสุขของเรานะคะคลิปที่เฮาเฮ็ดไปแล้วเฮาใส่ความสุขเข้าไปเฮาบ่ต้องคิดว่าคลิปนี้ฉันจะปังฉันจะเกิดฉันจะต้องได้เงินบ่ต้องไปคิดจ้ะเพื่อนๆทำลงไปจักมื้อหนึ่งนะคะ รายได้ก็จะเป็นของเฮาเนาะนะคะไม่ต้องท้ออย่าท้อเลยอย่าท้อนะคะไม่ท้อไม่ท้ออย่าท้อไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ สู้ไปทำไปนะ สู้ไปทำไปถึงว่าจะยังสร้างรายได้ไม่ได้ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะความสุขของเราเนาะจ๊ะเนาะไม่เห็นบอกว่าแล้วจะมาแล้วนะ <laughs> พี่นกแอลก็รู้ว่าแอลจะมาพอดีเก็บเชอรี่โอ้พี่นกขอโทษหลายๆ เดี๋ยวนะตอนทำคลิปใหม่ๆพี่แอลมีท้อบ้างไหมคะอ่าคือ แอลบอก คือไม่ท้อคือแอลทำ แอลทำขึ้นมาเนี่ยคือสร้างรายได้ถ้ามีรายได้เข้ามาก็ดีใจแต่ถ้าไม่ได้รายได้เข้ามาแอลก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่า อ่า เราทำสิ่งนั้นออกมาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆเห็นถ้าถ้าทำมีเงินเข้ามาก็โอเคนะคะก็โอเคอย่าไปท้อเฮ็ดไปเรื่อยๆจ้าเพื่อนๆจักมื้อหนึ่งก็จะเป็นของพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะรายได้เนาะอย่าท้อนะคะอย่าอย่ามีคำว่าท้อในใจเลยนะคะ <laughs> แล้วก็เงินรายได้ทุกบาทนะคะส่วนหนึ่งเนาะรายได้ส่วนหนึ่งจาก YouTube แอลก็จะเอาไปเฮ็ดบุญนะคะสร้างบุญสร้างกุศลไปนำกันนำแอลนะคะรายได้ทุกคนเนาะอ่าพี่นกนะคะพี่นกสวัสดีค่ะน้องแอลไม่เห็นบอกเลยว่าจะมาแอลก็ไม่ได้บอกแอลอยากจะมาแอลก็มาแอลอยากจะไปแอลก็ไปพี่นกขอโทษหลายๆพี่นะคะสวัสดีค่ะพี่แอลเย่เย่มาดูจากสนามบินสุวรรณภูมิอ้าวจะบินแล้วเหรอคะ สนามบินสุวรรณภูมิไปเที่ยวไหนเอ่ยน้องสาวจ๋าน้องตามพี่แอลมาจะสามปีค่ะเปลี่ยนอีเมลไปสามรอบแล้วจนตอนนี้มาลองทำเองปวดหัวมากๆสู้ๆค่ะเข้าไปเออเดี๋ยวพี่แอลจะบอกนะถ้ามีปัญหาอีหยังถ้าคลิปใดบ่เข้าใจนะคะอาจารย์เสกเสกสรรปั้น YouTube เนี่ยอาจารย์จะสอนดีมากเลยอาจารย์จะสอนดีมากๆเลยเอาความรู้นำเพิ่นจ้าเพื่อนเพิ่นจะสอนทุกสิ่งทุกอย่างนะถึงไหนที่เฮาบ่รู้เพิ่นก็จะสอนไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆนะคะเกี่ยวกับการสร้างอีเมลเกี่ยวกับการสร้างรายได้เกี่ยวกับการสร้างช่องเกี่ยวกับเคล็ดลับต่างๆนะคะอาจารย์จะดีมากๆเลยนะคะอาจารย์โอ้โหสุดยอดนะคะถ้าแอลมีปัญหาอีหยังเกี่ยวกับคลิปที่ว่าคลิปบ่ผ่านคลิปบ่หยังจังซั่นจังซี้นะคะอาจารย์เสกอาจารย์เสกนี่สุดยอดเลยค่ะเข้าไปดูเข้าไปศึกษานำเพิ่นนะคะวันหลังบอกด้วยนะจ้า <laughs> จ้าพี่นกจ้าเดี๋ยววันหลังแอลจะบอกนะจ๊ะพี่สุชีรานะคะสุสุชีราสามารถสวัสดีค่ะน้องแอลที่สัตหีบตกแรงทุกวันแถมมีฟ้าร้องด้วยค่ะทั้งลมทั้งน้ำทะเลคลื่นแรงโอ้โหพี่ดูแลรักษาสุขภาพด้วยเด้อขอบคุณจ้าพี่แอลน้องชอบเข้าป่าเก็บผักดอกไม้โอเคชอบเหมือนกันกระซังมาอยู่ไกลกันเนาะจะได้พาเขาป่า <laughs> คุณปนัดดานะคะคุณปนัดนาคุณปนัดดาสวัสดีค่ะมาทานค่ะวันนี้โอ้ขอบคุณหลายๆค่ะพี่นกทำไปเรื่อยๆสู้ๆใช่พี่นกก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็ดีใจสุดๆเลยดีใจสุดๆเลยที่มาถึงจุดนี้ได้ถึงมีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนเข้ามาให้กำลังใจขอบคุณจากใจจริงค่ะพี่ออนพี่นึ่งทอดไก่กับปลาลาบองผักชีลาวในสวนแซบเมื่อวานตำหัวโคราบี้แซบกัวบักฮุงอีกจ้าน้องแอลพี่อยากจะทำ YouTube เล่นๆคือกันจ้าแต่พี่ทำบ่เป็นจ้า พี่ออน ถ้าพี่ออนทำไม่เป็นแอลก็บอกแล้ว เข้าไปศึกษาเลยกับอาจารย์เสกนะคะเสกสรรปั้น YouTube เข้าไปเลย เข้าไปดูท่านเลย เข้าไปดูอาจารย์เลย อาจารย์จะแนะนำทุกอย่างเลย มีทุกอย่างเลยที่ต้องการอยากเรียนอยากรู้นะคะ เข้าไปเลยดูเลย แต่ไม่รู้ว่านะ เข้าไปดูเลยแอลมีปัญหาอะไรแอลก็เข้าไปดูนะคะ เข้าไปดูอาจารย์จะสอน อาจารย์จะแนะนำอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เปิดทัน ดีใจเปิดทันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แก้วตา พี่นกเพิ่งไปทำงานกลับมาใช่ไหมคะ <laughs> พี่นกวันนี้หนูไม่ได้ทำงาน วันนี้ฝนตก พี่น้ำผึ้งท่านขุนไปไหนจ้าน้องแอล ท่านขุนอยู่กับอยู่ข้างล่างนะนะขุนอยู่ข้างล่างจ้าเดี๋ยว ท่านขุนอยู่ข้างล่าง โอเค ท่านขุนอยู่พูนอยู่เรือน อยู่เฮือนหน่อยเพิ่นจ้าอยู่เฮือนหน่อยเพิ่นเนาะเนี่ยโอ้ยเบิ่งแหน่ดอกกุหลาบของแอลไหมเพื่อนๆสวยปะดอกกุหลาบเนาะโหลาพี่โอเค เดี๋ยวมาเบิ่งหน้าแอลดีกว่าเนาะ <laughs> เอาเบิ่งหน้าแอลดีกว่า ท่านขุนไปไหน สวัสดีอ๋อค่ะ ให้ใจไปเลยเนาะโอเคอืมพี่นก มากินเชอรี่กันพี่สดๆเลยปะบรูนะแอลบรูนะว่าคืนมันจะมีบอบ้านพี่แอลน่าอยู่มากๆค่ะ พี่นกน้องแอลเดินดูดอกไม้ด้วยนะหืมอู้แม่กุหลาบ หอม เบิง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 ต้นพริกแอลต้นพริก พริกแอลก็บ่รู้นะว่ามันจะหันมานั่นขุนยางก็ดอกกระแดวอีกแล้ว ปวดขาสงสารขุนอะปวดขาไอ้ยางยางบึบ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 มากล่ะ Du brauchst gar kein Wasser geben, Mausi heute. <laughs> โอ้ย เพิ่นปวดเอวไหมจ้ะเพิ่นก็เลยยางยางยางกระเพกกระเพกสักหน่อย <laughs> สนอกว่าอ่าเดี๋ยวแอลขออนุญาตอ่านน้ำนะคะ น้องแอลเดินดูดอกไม้ด้วยนะคะ โอเค พี่นกอันพี่แก้วตานะคะ ชอบคุณน้องพาเข้าสวนหลังบ้าน อยากปลูกกุหลาบกับผลไม้ แบบนี้บ้างค่ะ โอเค พี่สุชิราชอบบ้านและบรรยากาศน้องแอลจังเลยค่ะ สุดยอดฟิลเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่น้ำผึ้งมาแป๊บก็จะไปแล้ว คุยนานๆให้หายคิดถึงหน่อยสิจ้า <laughs> พี่หนูไม่รู้ว่าหนูจะพูดอะไรไง หนูไม่รู้ว่าหนูพูดอะไร หนูหนูไม่ชินกับการไลฟ์สดอะพี่ หนูไม่ชินจริง ๆ นะกับการไลฟ์สด พี่นกฝนจะตกแล้ว ทางนั้นฝนจะตกใช่ไหมคะ ทางนี้กำลังรินอยู่เลย แอลยังใส่ชุดกันฝนอยู่เลย ร้อนก็ร้อนโอ้ยเหมือนลูกหมูตกน้ำ สวัสดีค่ะ นานา วันนี้สดใส โอ้ยขอบคุณค่ะ วันนี้สดใสฝนไปตากฝนมาจานเพื่อน เดี๋ยวขุนขึ้นบ้าน เดี๋ยวแอลจะเบิ่งสภาพ เบิ่งทางขุนแล้วเพิ่นยาง โอ้ยพุ่นนะ ปวดเอวอ่ะเพิ่นปวดเอวเนาะ สงสารพ่อก็สงสาร สวัสดีค่ะ กิโมล่ะนะคะ สวัสดีค่ะ ปริญญาชีวิตสวัสดีค่ะสำบายดีเนาะจ้ะอีอีนะคะ สวัสดีค่ะอีอีอย่าพานอย่าพานใหม่นะคะอีอี อีทใช่ไหมคะน้องอีทใช่ไหม น้องอีทใช่ไหมพี่แก้วตาไลฟ์บ่อยๆนะ น่าคุยนานๆไลฟ์บ่อยๆนะคุยนานๆจะอุ้นริกนิกมันสวัสดีค่ะอูรีอูรี wie geht es dir? Wie geht es? Aber ich, ich, ich weiß ich nicht, na, wenn ich äh, nach runtergehen oder runterlaufen, dass äh, meine W L A N oder Internetverbindung ist okay oder nicht. Aber ich wollte es sein. เนาะ เอ่ออีอีบ้านน้องแอลสวยดอกไม้ก็สวยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่นกสุชิราพาชมสวนก็ได้จ้าพูดไม่เก่งเห็นบ่แอลก็อยากจะพาชมนะคะแต่ว่า อินเทอร์เน็ตของแอลอะมัน มันบ่ค่อยดีปานใดมัน กาก สวัสดีค่ะคุณเล็กเล็กลี่ใช่ไหมเล็กกี้ใช่ไหมเล็กกี้เนาะอังกฤษกำลังตกค่ะพี่แอลอากาศกำลังน่านอนใช่เลยพี่แก้วตาคราวหน้าทาปากไลท์นะคะคนสวยโอ้ยพี่หนูตากฝนมา โอเคโอเควันหน้าจะทำสวยๆทำแต่งสวยๆค่ะคุณนานาสวดอ้อนวอนขอให้ท่านคุณหายป่วยนะคะอุนริ Wie geht es euch? Danke, wie geht es gut und bei euch auch alles in Ordnung? เดี๋ยวพาเบิ่งนั่นนั่น ยางกระรอกแค่แดก <laughs> ซักมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคได้ยินสวัสดีครับยางกระดกแดกเอ่อ Magst du den Kirsche ab oder
Nö, da, leider kann ich überhaupt.
<laughs> เอลถามคุณว่าเจ้าเก็บเชอรี่ให้ข่อยบ่สวัสดีครับพี่แอลเต้ยครับเออเต้ยน้องน้องเต้ยเว้ยทำไมพี่เรียกอีสก็ไม่รู้น้องเต้ยสวัสดีน้องเต้ยนะจ๊ะพี่แอลร้องเพลงหน่อยอีอีไม่ได้กลัวติดกลัวติดลิขสิทธิ์ <laughs> ฟ้าคลือคลือฝนมันก็ตกเดี๋ยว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 ก็ตก สวัสดีค่ะทุกคนนะคะปริญญาชีวิตสวัสดีทุกคนเด้อจ้าเนาะพี่แก้วตาจับท่านขุนมานั่งคุยด้วยเลย อายด้วยพี่พี่อายขุนอายบ่กล้าเว้าจ้าท่านขุนอายแค่นี้ก็น่ารักแล้วน้องแอลค่ะขอบคุณมากเลยเฮ้ยเฮ้ย that is meine Kirsche Schmeckt อ่ะอ่ะเดี๋ยวโอ้ยเบิ่งเบิ่งเพิ่นยังเบิ่งเพิ่นยัง ขาเจ็บแบบนี้ก็ยังยังจะออกไปบ้านไปซอยแอลเฮ็ดงานอยู่เด้เพื่อนๆคุณน่ะ <laughs> ขาขาเจ็บจั่งซี้ก็อยากซอยเดะเดี๋ยวเดี๋ยวแอลจะพา มาสวัสดีจักหน่อย พระเอก
Ich leg mich jetzt wieder hin.
อ้าวเขาบอกเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวเพิ่นจะไปนอน
Jetzt hier
ให้ท่านขุนมานั่งพักบ้างค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกจะขึ้นบ้านแล้วค่ะวันหน้าจะไลฟ์สดแต่งหน้าสวยๆมาคุยกับเพื่อนๆน้องๆหน่อยนะคะโอ้ยได้เลยค่ะพี่โอ้ยใหญ่สวยค่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ
Muss, muss mich hinlegen, Adi.
อืม สวัสดีครับ สวยๆยกมือไหว้ด้วย
Da ist er. Hm?
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยกมือไหว้ ชื่ออะไร Wie heißt du?
Walter von der Vogelweide.
ไหว้ได้ เดี๋ยวแอลใจเพิ่นไปนอนเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวแอลจะไปเฮ็ดอาหารให้เพิ่นนำเนาะแล้วก็จะพาคุณไปนอนจะข้าวไปพักผ่อนเนาะจ้าเนาะแอลก็ขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนนะคะ ที่นี่มาแบบโลโซมากเนาะ <laughs> จ้าบุญรักษาคุณพาคุ้มครองกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ อืม เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง